อ้าวผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมากับเกม eFootball PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม นี่เราจะมาเล่นแรงกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราก็จะมาใช้ทีมนี้กันนะฮะ ทีมหลักของเราเลยนะครับผม นะฮะ นะครับผมแล้วก็ ไปครับผมเราจะไปเล่นในโหมดนะครับผมเป็น eFootball แล้วก็เข้ามาที่ Standard Mode นะครับผมนี่ฮะ ก็ จะเล่นในด่านนี้ในโหมดนี้แล้วกันนะครับผม Standard Match นั่นเองนะครับ มาฮะ ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยทำกด Subscribe ช่อง เอฟ ไอ ทู Channel ด้วยนะครับ มา เจอห้องอย่างไวจังหวะนี้ โอ้โหไวมากๆกดไม่ถึงวิสองวิเลยครับ มาเราเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ทีนี้โอ้ก็ฟิตนะครับ ทีมเขาก็นำมาระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ถือว่าน่ากลัวนะครับผมในวันนี้ นะฮะ แล้วก็ มีแรชฟอร์ดเหมือนกัน เออเขาใช้เป็นเออเออเป็นปีเช็คกันแล้วกันนะครับไปครับลุยครับผม แรงพันสามเจอกับพันสองใครจะแพ้ใครจะชนะ มาครับ มา มาครับผม เราเล่นอยู่ที่กับทันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผมสนามเหย้าของผมเอง นะครับ มา ที่บอลวันเทนครับ วีล่า เห็นให้แหมจะแทงให้อโรนโด วันที่โรนัลโดครับ เมสซี่ ป้าเกับบอล ที่ฟิลโฟเดนครับโฟเดนหยอดมาให้กับแรชฟอร์ดแหม่ อ้าว ตอนนี้ เอายังไงครับแหม่ โฟเดนบอลได้ ฟิลโฟเดนให้กับอือหือแรชฟอร์ดจังหวะนี้ แม่เกือบทักทาย ได้หนึ่งศูนย์แต่ก็เกือบนะครับผม จะข้างหน้ามา มาที่ฟันวาเทน วาราน มาที่เฮ้ย มาที่เมสซี่ครับ ปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คเปิดขึ้นหน้ามา แม่ติดเปิด บุกไม่ได้นะจังหวะนี้ครับ มาที่ดีเปโลดีเปโลเห็นแล้วพอยิงชนเสาครับ เอ้า แม่เมื่อกี้ครับผมเจ้าที่ทักทายครับของแรชฟอร์ดครับผมชนเสาไปอย่างน่าเสียดายครับผม แล้วก็น่ากลัวด้วยครับอ้าว มาที่มาคัสแรชฟอร์ด จะแทงต้องให้กับฟันวันเทน มาที่อันรับสารให้กับมาคัสแรดฟอร์ดยิง ติดเซฟของปีเตอร์เช็ค เป็นลูก ตั้งเตะ เอ้ยตั้งเตะครับผมเป็นลูกมุมนะฮะ มาครับผม จะเปิดโดยเดียเปโรเปโรย่องย่องมาเปิดมาจังหวะนี้ เรียบร้อยเลยมาเรนโยครับผม หนึ่งศูนย์ฮะ เอานะฮะผมเราต้อง นำมั่งนะครับผม อ้าว ตีเสมอไม่ได้ครับจังหวะนี้เอานะครับแรดฟอร์ดหลุดมาจังหวะนี้แรดฟอร์ด เจอกับ จะยังให้กับเมสซี่เออโรนัลโดครับผม อ่าแรดฟอร์ดหลุดแล้วจังหวะนี้แรดฟอร์ดหลุดเร็วและเร็วกว่าอยู่แล้วยิงก็เรียบร้อยครับผม หนึ่งศูนย์ไม่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง จาก หมายเลขสามสิบเก้า มาคัสแรดฟอร์ด หนึ่งหนึ่งครับผม โฟเดน มาที่ดีเปโลครับเอ้ยแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเล่นชิงกับวันทู ติดเซฟปีเตอร์เช็ค มาครับเปิดมุมนะครับจังหวะนี้เปิดมานี้ดีเป็นโลแหม่มงได้เออร์วินเออร์วินลองยิงไกลแล้วอ่ะ ติดได้นะเอ้าบาเออหยอดไปข้างหน้าแรดฟอร์ดแหม่มันวิซาก้าแต่มาได้ มันวิซาก้า แรดฟอร์ดเห็นแล้วก็ชากหลบบาลานได้ไหมหลบมาได้ หลบบาลานมา แหม่ก็เข้ามือโอลิเวอร์คานไปครับ อ้าว แหมจะหยอดคืนให้กับ บุดิตไม่วิ่งขึ้นหน้านะครับผมเมื่อกี้วิ่งย้อนหลังมาแล้ว โรนัลโญ่ครับดีเปโล เปียโล อ้าวเออเออโรนัลโดจำนั้นได้ อ้าว บอลเออร์จ่ายบอลไม่ดีครับผมโดนดักบอลและดีเป็นโลและฟอร์ดยิง <laughs> ติดบล็อก มาที่อันรับสาอันนี้เป็นโลยิง ติดมอลดีครับมามาได้ เนเนเวตเนเวตเจอกับเอ่อรอบสั้น รอบสั้นวีล่ามาได้คอร์สข้างหน้า เมซาก้า แหม จะบุกอยู่แล้วครับผมก็หมดขึ้นแล้วไปเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากมาคัสแรดฟอร์ด ทั้งคู่เลยนะครับ มาครึ่งเวลาหลังครับผมเป็นฝั่งของ มันยูเขตไม่นำมากที่รอบสันโรนโย เล่นชิงกันวันเล่นชิงยังไงครับผม แรดฟอร์ดจะพลิกหลบไมเคิลบาวเออร์และคริสเตียโนโรนัลโดยิง ติดเซฟเปียเช็คไป จะเปิดขึ้นหน้ามาให้ กับฟันบาเทน ฟันบาเทนอ่าอ่าอ่า โดนดุไปโดนบัง อ้าว ตอนนี้ครับผมเปิดติดอ้าว เปิดติดก็เสร็จครับจังหวะนี้ แล้วฟอร์ดยิงโอ้โห ตอกส้น โอ้โห จังหวะที่เด็กครับผมเสียบอล แหกหน้าประตูตัวเองฮะ ก็เทนก็ ส่งให้กับแรดฟอร์ดแล้วก็ตอกส้นเข้าไปเป็นสองหนึ่งครับผม อินเตอร์มิลาน ขึ้นนำมันอยู่ไปสองหนึ่งนะครับ เซโนโรนัลโดครับ อ๋อโรนัลโดเปิดติดอีกอ่า โรนัลโดครับ ขอแพ้ผมวาราน โฟเดน วาราน ล็อบสัน ล็อบสันจะเปิดติดอีกอ้าวเพนบาเออร์ตัดบอลได้ มาแล้วครับ ตอนที่ยิงเร็วโหยังชิงกันเปียโลกับแมส แรชฟอร์ดนะครับผมไม่เข้านะฮะ มาที่กุลิต เห็นฟานมาเทนแล้วส่งให้กับฟานมาเทนยิง ตอนยิงเสียหลักไปก่อนนะครับผมลื่นนะครับ มาที่ โอลิพานเปิดยาวมาให้กับแรชฟอร์ดแรชฟอร์ด มาที่เมสซี่ครับเมสซี่กูลิต กูลิตเห็นเมสซี่วิ่งแล้ว อ่าฮะในหลุดนะตอนนี้ครับ มีกระตุกนิดนึงครับผม มาฟันบาเทนฟันบาเทนแหมจะแบก ไม่ส่งให้เพื่อนครับผมใจร้ายเกินไป ฟารีฟิลแล้วนะครับผม มาที่ อ้าวแล้วฟอร์ดจะวิ่งควบคู่กับมารินี่ก็เสร็จครับผมดูเช็คมา เออร์วิน คอร์สคอร์สข้างหน้าให้กับแรดฟอร์ดได้วิ่งอ้าว วิ่งแซงแต่ก็บอลออกหลังไปเป็นลูกทุ่มครับผม มันมันซักกะ มันซักกะให้กับวารานวาราน คอร์สมาให้กับแรดฟอร์ดแหม่แต่ก็ส่งเบาไปครับ มาที่เมสซี่ครับเมสซี่ แหมโดนกระแทกนิดนึง มาเชียโนครับอ๋อมาถึงปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็ค คนขอพังหน้าให้กับ แรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดไม่วิ่งครับ เออร์วิน มาที่เออร์วินครับผม มาที่เอเนเวต กุลิตแหมจะให้กุลิตแต่ไม่ช้าบอลบอล บอลไม่ขึ้นหน้าครับผม อ้าวเมสซี่จังหวะนี้เมสซี่ เห็นแล้วแรฟฟอร์ดมัน จังหวะที่แรฟฟอร์ดจะเล่นชิงวันทู นะครับผมจาก เมสซี่ผมเมื่อกี้ครับริมเส้นครับเอาครับเกมสวนเลยครับจังหวะนี้ มาที่คาร์ฟอร์ดแรฟฟอร์ดก็ช้าไปโดนมาขึ้นมาเออจับบอลได้อ่ามันซาก้าจับบอลได้อีก โรนัลโญ่ ออปชั่นได้สองคนอาวิเอล่าตัดบอลได้วิเอล่า โอ้โห เอาละฮะเอาละครับก็ เป็นชัยชนะของทีมอินเตอร์มิลานครับผมชนะแมนยูไปสองประตูต่อหนึ่ง